สวัสดีครับ พบกับต๊อบ wootthinan นาฮิมครับ บ่อยครั้งที่เราเล่น Twitter มักพบปัญหากับการถูกจำกัดตัวอักษรครับ แล้วการย่อ URL นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะลดตัวอักษรในการทวิตมากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้มีทริคเล็กๆ ที่จะนำเสนอ หรือเรียกว่า Shorten URL ครับ เรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์ nationtv.tv นี่เพื่อเข้าดูรายการที่ผมสนใจ ทีนี้ผมอยากดูคุณนิ้งองกฎเห็นคลิปนี้ดีมากเลยครับ แล้วก็อยากจะแชร์ต่อให้เพื่อนๆผมเนี่ยได้ดูบ้าง แต่ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ลิงก์ URL คลิปนี้ยาวซะเหลือเกิน มันมีวิธีครับ วิธีแรกครับ พาไปที่เว็บไซต์ bitly.com เว็บไซต์นี้จะช่วยย่อ URL จากยาวๆให้สั้นลงได้ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์เสร็จแล้วนี่นะครับ หน้าตาเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ แล้วเราก็ Copy ลิงก์ยาวๆคลิปเมื่อกี้นี่แหละ มาวางเอาไว้ในช่องว่างๆที่อยู่มุมขวาบนของจอ แล้วกดวาง จากนั้นรอแป๊บหนึ่ง bitly ก็จะประมวลผลจากลิงก์ยาวๆ เหลือสั้นติดเดียวเองครับ ยังไม่หมดครับ มีอีกวิธีหนึ่งอีกเว็บไซต์นึงเป็นของ Google ครับ หรือว่าที่เว็บไซต์ goo.gl นะครับ นำลิงก์ไปวางไว้ นี่ครับ จากนั้นขวามือครับ สังเกตให้ดีนะ shorten URL กดได้ไหม ยังกดไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตน อย่าลืมนะครับ ด้านล่างนี้จะเขียนว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ หรือเขาเรียกว่า CAPTCHA เพื่อแสดงว่าฉันเนี่ยเป็นคนจริงๆนะ จากนั้นลองกด shorten URL ดูครับ นี่ครับมาแล้ว สังเกตไหมครับว่า URL ที่ได้จาก bitly และ Google นั้นมีชื่อที่แตกต่างกัน แต่สามารถลิงก์ไปยังที่เดียวกันได้ด้วยนะครับ แต่มีข้อควรระวังนะครับสำหรับใครที่ใช้ Shorten URL จากเพื่อนๆ เวลากดส่งเข้าไปเนี่ยนะครับ ต้องระวังให้ดี เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาส่งอะไรมาให้เรา ทางที่ดีควรเลือกกดลิงก์อย่างเหมาะสม หรือว่าเลือกจากเพื่อนที่เชื่อถือได้นะครับ